ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อคุณรู้สิ่งนี้คุณสำเร็จแน่นอนชีวิตดีดีและคุณทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูจากแค่เปลี่ยนคำพูดของเราทุกคนค่ะคุณรู้ไหมคะว่าคำพูดของเราคนที่ออสเตรเลียนะเวลาเขาพูดอะไรไม่ดีเขาจะเขาจะ knock knock wooden แล้วเขาก็โยนทิ้งไปเขาบอกว่าสิ่งไม่ดีกูไม่เอาอ่านี่คือหลายๆคนหลายๆคนก็จะบอกว่าตีปากตัวเองร้อยครั้งเมื่อเธอพูดแล้วมันไม่ดีมันไม่ควรจะพูดหรือผีตบปากอะไรประมาณนี้คือสิ่งไม่ดีเราไม่ควรพูดมันใช่ค่ะกฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลที่สำคัญมากๆมีอยู่สามสายสายพูดพูดอะไรเป็นจริงพูดอะไรเป็นจริงพูดอะไรเรื่องดีเรื่องร้ายพูดแล้วเป็นจริงทั้งหมดมันเป็นเรื่องการพูดไม่ว่าคุณจะพูดไม่ว่าคุณจะแค่พิมพ์หรือไม่ว่าคุณจะเขียนมันคือเรื่องจริงในออกมาจากสมองจิตใต้สำนึกของคุณส่งตรงถึงปากส่งตรงถึงมือนี่คือสายพูดพูดแล้วเป็น